อิ่มอร่อยกับตราแม่ครัววันนี้อาทิตย์หน้าจะเป็นเทศกาลกินเจครับผมมีเมนูอาหารเจทานเล่นง่ายๆมานำเสนอครับกับเมนูข้าวตังหน้าเห็ดหอมขั้นตอนจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ เริ่มขั้นตอนแรกเรามาทำตัวเห็ดหอมกันก่อนเลยครับ เดี๋ยวเรามาหั่นเห็ดหอมเป็นเต๋าเล็กกันครับ จากนั้นครับหั่นเป็นเต๋าเล็กแบบนี้ครับ หั่นเห็ดหอมสดครับ อันนี้สำหรับทอดครับ เดี๋ยวผมทำลายข้างบนสักเล็กน้อยครับ ใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อยครับ ตามด้วยเห็ดหอมแห้งแช่น้ำครับ ใส่โปรตีนเกษตรครับหรือว่าแพนเบรดลงไปครับ ใส่เห็ดหอมสดลงไปครับ ปรุงรสความอร่อยด้วยซีอิ๊วขาวสูตรหนึ่งตราแม่ครัวฉลากทอง เพิ่มกลิ่นหอมด้วยน้ำซอสปรุงรสฉลากเหลืองตราฉลากทองครับ ซีอิ๊วดำหวานครับ น้ำตาลทรายครับ พริกไทยครับ ตอนนี้เห็ดหอมของผมผัดไว้เรียบร้อยแล้วครับหลังจากนี้เดี๋ยวเรามาทอดตัวเห็ดหอมสดกันครับ เพิ่มความกรอบให้กับเห็ดหอมของเราด้วยแป้งทอดกรอบตาฉลากทองครับ พริกไทยป่นครับ น้ำเปล่าครับ เราคนแป้งให้ละลายครับ เพิ่มรสชาติให้กับแป้งของเราด้วยซีอิ๊วขาวสูตรหนึ่งตราแม่ครัวฉลากทอง แป้งของผมได้ที่แล้วครับหลังจากนี้เดี๋ยวเราชุบเห็ดแล้วก็นำลงทอดกันเลยครับ นำเห็ดของเราชุบลงไปในแป้งเลยครับ จากนั้นเอาลงทอดเลยครับ เศษแป้งกรอบๆก็ใส่ลงไปได้ครับ ตอนนี้เห็ดของผมเหลืองกรอบแล้วครับเดี๋ยวผมตักขึ้นจากน้ำมันเลยครับ วางแผ่นข้าวตังของเราลงไปเลยครับ เห็ดหอมที่เราทอดครับ ตกแต่งด้วยผักครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ข้าวตังหน้าเห็ดหอมเป็นไอเดียสำหรับเทศกาลกินเจในอาทิตย์หน้าครับ พร้อมเสิร์ฟเลยครับอ่า
สนับสนุนโดย
พิสูจน์แล้วทั่วไทยต่างนิยมใช้ซอสหอยนางรมตรา
จำได้แล้วตราแม่ครัว
ความเป็นหนึ่งด้านรสชาติต้องยกให้ตราแม่ครัว
ตราแม่ครัวมี TikTok แล้วนะครับ ติดตามได้ข้างล่างนี้เลยครับ ผมมีเทคนิคทำตามง่ายๆทุกคลิปมาฝากห้ามพลาดนะครับ